หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองสกลนคร นำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สองร้อยเก้าสิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมือง ของนางสาวจริยาธงชัยหรือแวว ที่รับแจ้งว่าใช้เป็นสถานที่ทำแท้งเถื่อน ผ้าถุง ถุงมือ ไซริง เข็มฉีดยา และน้ำส้มสายชูหนึ่งขวด เป็นหลักฐานสำคัญที่พบในบ้านหลังนี้ ตำรวจบอกว่าที่นี่เปิดเป็นที่ทำแท้ง ซึ่งรู้กันเฉพาะในแวดวง ย้ายจากในเมืองออกมาอยู่บ้านมะขามป้อม โดยมีวินมอเตอร์ไซค์ทำหน้าที่พาผู้ที่ต้องการยุติการตั้งครรภ์มาทำแท้งที่นี่ เหยื่อรายล่าสุดตั้งท้องได้สามเดือน มีการตกลงราคาทำแท้งที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มีนางสาวแววทำหน้าที่หมอเถื่อน โดยใช้สิ่งที่เธออ้างว่าเป็นยา ฉีดเข้าไปในช่องคลอด ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีก่อนจะให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างนำเหยื่อกลับไปส่ง ต่อมาเหยื่อรู้สึกปวดท้องรุนแรงเวียนหัวและอาเจียน จึงรีบไปหาหมอ และพบว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว ที่น่าตกใจนั่นคือสิ่งที่หมอเถื่อนรายนี้อ้างว่าเป็นยาฉีดยุติการตั้งครรภ์ แท้จริงคือการฉีดน้ำส้มสายชู ซึ่งเป็นวิธีการที่เสี่ยงและอันตรายถึงชีวิต
การทำแท้งที่ ใช้ใช้วิธีทำให้เด็ก เด็กตายนะครับในในในท้องแล้วก็ ทำให้เกิดอาการตกเลือดทีนี้ก็ต้องไปตกเลือดก็
อืม
มันก็จะไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปทำการขูดมดลูกออก
อื
ก็คือ
ม
ถ้าว่าไปก็คือเป็นวิธีการทำแท้งที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
อ๋อ
ผ่านไปสามวันนางสาวแววเข้ามอบตัว เธออ้างว่าไม่ได้ตั้งใจเปิดทำแท้งเถื่อน แต่ทนรบเร้าจากคนที่ตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมไม่ไหว ส่วนวิธีการใช้น้ำส้มสายชูฉีดเข้าไปในช่องคลอด จดจำมาจากญาติที่เป็นหมอตำแย เพื่อตอกย้ำข้อมูลที่พบว่ายังมีการเปิดทำแท้งและขายยาทำแท้งอย่างโจงครึ่มในอินเทอร์เน็ต ทีมงานรู้เล่ห์ทันภัยเข้าไปพิมพ์คำว่ายาทำแท้งใน Google ปรากฏข้อมูลมากมาย โดยเฉพาะเพจที่ใช้ชื่อว่า คลินิกวางแผนครอบครัว รับให้คำปรึกษาปัญหาท้องไม่พร้อม และที่น่าตกใจมาก คือมีการจำหน่ายยาทำแท้ง ยาสอด ยาขับเลือด และยาขับเด็ก ไม่เกรงกลัวกฎหมาย พร้อมประกาศเบอร์ติดต่อไว้เสร็จสรรพ
ไปลักลอบนำเข้ายามาหรืออาจจะเป็นคนในวงการก็ได้ แล้วก็เอายามาขาย ซึ่งอันนี้อันตราย เพราะว่าการใช้ยาตัวนี้ถ้าไม่มีความรู้เนี่ยมีความเสี่ยงอาจจะทำให้มดลูกแตกได้
มุมมองจากอดีตนายแพทย์โรงพยาบาลเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ผู้เป็นเจ้าของเพจ Drama Addict เพจยอดนิยมใน Facebook ที่มีคนติดตามมากกว่าล้านคนและเน้นนำเรื่องราวความเคลื่อนไหวต่างๆที่เป็นประเด็นถกเถียงในสังคมทั้งสุขภาพการศึกษาและปัญหาอาชญากรรม ยอมรับว่าบ้านเรายังไม่มีกฎหมายทำแท้งเสรีแต่อนุญาตให้ทำแท้งได้ในสามกรณีนี้เท่านั้น
อย่างแรกถูกข่มขืน แล้วก็อย่างที่สองคันการตั้งท้องนั้นมีอันตรายต่อสุขภาพแม่อย่างรุนแรง อย่างเช่นการเป็นพิษครรภ์เป็นพิษรุนแรง แล้วก็อย่างที่สามคือถ้าแม่มีอาการทางจิต อย่างเช่นเป็นโรคซึมเศร้าร้ายอย่างรุนแรงเนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะทำแท้งได้ แต่นอกนั้นถือว่าเป็นการทำแท้งที่ผิดกฎหมายอยู่
จ่าพิชิตได้เสนอทางออกสำหรับเด็กและเยาวชนที่ท้องไม่พร้อมว่าควรเปิดพื้นที่ให้คนเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตต่อไปในสังคมได้ไม่ควรตัดสินหรือประณามว่าพวกเขาเป็นคนไม่ดีใจแตกหรือเหลวแหลกและให้ความรู้เรื่องการคุมกำเนิดและเพศศึกษาอย่างลึกซึ้ง
ไม่คือบางทีเนี่ยไอการทำแท้งอย่างทำแท้งเพราะว่าพลาดไปเนี่ยผมยอมรับในในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราปล่อยฟรีมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแบบพอมีปัญหาปุ๊บทำแท้งเลยมันง่ายเกินไปคือมันจะทำให้แบบคุณค่าชีวิตเด็กมันต่ำลงประมาณนั้นคือมันจะไม่มองว่าชีวิตเด็กก็มีค่าในฐานะชีวิตเหมือนกัน คือต้องให้ทางเลือกสุดท้ายจริงๆแล้วก็แบบให้ความช่วยเหลือเขาอย่างอื่นก่อนอย่างเช่นช่วยเหลือหาคนเลี้ยงดูเด็กให้อะไรพวกนั้นหรือให้สังคมยอมรับให้พ่อแม่ยอมรับเขาได้พ่อแม่ช่วยเลี้ยงดูได้ไม่ใช่แบบพอพลาดมาแล้วทำแท้งอย่างนั้นง่ายเกินไป
ปรากฏการณ์ในโลกแห่งความจริงที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นไทยเกี่ยวกับวิธีคิดเมื่อท้องไม่พร้อมส่วนใหญ่มองหาทางออกเดียวคือทำแท้งแน่นอนย่อมย้อนแย้งกับวิถีพุทธที่คนส่วนใหญ่ในสังคมมอง เจ้าของเพจ Drama Addict ยอมรับว่าประเด็นนี้เกี่ยวเนื่องต่อการแก้ไขปัญหาในระยะยาวตราบใดที่คนไทยยังไม่เปิดใจยอมรับสภาพสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นวัยที่ได้ชื่อว่าชอบความท้าทายชอบลิ้มชอบลองโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา